สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลงทุนอะไรดีนะครับ วันนี้มีเรื่องด่วนๆที่ต้องรีบเล่ากันเลย คือแบบว่ากระทรวงการคลังของสหรัฐก็เพิ่งประกาศซื้อคืนพันธบัตรรัฐบาลหรือที่เรียกว่า Buyback มูลค่ากว่า สี่พัน ล้านดอลลาร์นะครับ บอกเลยว่านี่คือหนึ่งในปฏิบัติการซื้อคืนที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยนะ ฟังดูโหดใช่ไหม ทีนี้หลายคนอาจสงสัย เอ๊ะ รัฐบาลซื้อคืนหนี้ของตัวเองมันคืออะไรแล้วทำไมต้องทำ จริงๆ แล้วเนี่ย ปกติเราจะคุ้นๆกับ QE หรือ Quantitative Easing ใช่ไหม ที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเขาเข้ามาซื้อพันธบัตรเพื่ออัดฉีดสภาพคล่อง กดดอกเบี้ยให้ต่ำลง แต่รอบนี้มันไม่ใช่เฟดครับ มันคือกระทรวงการคลังที่ออกมาซื้อคืนเอง เอาง่ายๆเลยนะ มันเหมือนเรากู้เงินไว้ แล้วอยู่ๆก็เอาเงินสดไปโปะหนี้ก้อนใหญ่ก่อนกำหนด เพื่อให้หนี้ที่เหลือมันเบาลง อารมณ์ประมาณนั้นเลย ข้อนี้มันก็พอจะเห็นนะ อย่างแรกเลยก็คือหนี้คงค้างลดลง มันทำให้ตัวเลขหนี้ภาพรวมมันดูเบาลง แถมพอเจ้าหนี้ที่ถือพันธบัตรได้เงินสดคืน เขาก็เอาเงินไปลงทุนต่อในที่อื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้น ตราสารหนี้หรืออะไรก็ตาม สภาพคล่องในระบบมันก็เลยไหลเวียนมากขึ้น อีกอย่างที่คนชอบพูดกันก็คือ buyback แบบนี้ มันยังช่วยให้รัฐบาลปรับโครงสร้าง yield curve ได้ด้วย สมมุติซื้อคืนพันธบัตรอายุสั้นมากๆ ก็จะกดดอกเบี้ยฝั่งสั้นลง หรือถ้าเลือกอายุยาวก็อีกแบบหนึ่ง แต่แน่นอนครับทุกอย่างมันก็มีอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะข้อเสียหลักๆ เลยคือ เงินที่เอามาซื้อคืนเนี่ยมันต้องมาจากงบประมาณแผ่นดินหรือรายได้ภาษีไง สุดท้ายมันก็คือภาระการคลังอยู่ดี แล้วอีกอย่างตลาดก็มองว่า เฮ้ยนี่มันจะกลายเป็น QE เงียบๆหรือเปล่า ถึงแม้ไม่ใช่เฟดแต่พอรัฐเอาเงินสดมาจ่าย มันก็คือการอัดฉีดสภาพคล่องอยู่ดีไง แล้วเรื่องเงินเฟ้อนี่ก็เป็นสิ่งที่คนเริ่มกังวล เชื่อไหมว่ามีเสียงวิจารณ์ออกมาทันทีว่า นี่มัน QE แฝงชัดๆ และถ้าเรามองตัวเลขนะ สี่พัน ล้านดอลลาร์เนี่ย มันใหญ่มากในมุมมูลค่าเดียว แต่พอไปเทียบกับหนี้รวมของสหรัฐที่ทะลุ สามสิบห้า ล้านล้านดอลลาร์แล้ว เออมันก็ยังเล็กนิดเดียว เรียกว่าลดได้ไม่ถึงเสี้ยวเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไป ทีนี้ผลกระทบมันก็น่าสนใจนะครับ ระยะสั้นตลาดการเงินอาจจะชอบ เพราะสภาพคล่องมันเพิ่มขึ้น คนได้เงินสดไปก็เอาไปซื้อหุ้น ตลาดก็เลยดูคึกๆหน่อย แต่ถ้ามองยาวๆ นักลงทุนก็จะเริ่มคิดแล้วว่า เฮ้ย ถ้ารัฐบาลใช้วิธีนี้บ่อยๆ มันจะกลายเป็นการใช้เงินแก้ปัญหาแบบชั่วคราวหรือเปล่า แล้วความเชื่อมั่นในพันธบัตรสหรัฐซึ่งถือเป็นสินทรัพย์ที่ทั้งโลกเชื่อใจมาตลอด จะยังแข็งแรงเหมือนเดิมไหม นักวิเคราะห์บางเจ้าก็พูดตรงๆเลยว่า การทำ buyback รอบนี้ มันเหมือนการทดสอบน้ำของกระทรวงการคลัง ว่าตลาดจะตอบสนองยังไง ถ้าโอเคก็คงเห็นทำอีก แต่ถ้าทำบ่อยไปคนก็จะตั้งคำถามเรื่องวินัยการคลัง ว่ารัฐบาลสหรัฐกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ มันคือการบริหารหนี้เชิงรุก หรือมันคือการเริ่มต้น QE แบบเงียบๆกันแน่ สรุปง่ายๆเลยนะครับ Buyback รอบนี้ช่วยพยุงตลาดได้ในระยะสั้นจริง ๆ สภาพคล่องก็มีมากขึ้น ภาระหนี้บางส่วนก็ลดลง แต่ระยะยาวยังเป็นคำถามใหญ่ว่าสหรัฐจะจัดการหนี้มหาศาลกว่า สามสิบห้า ล้านล้านดอลลาร์ยังไงต่อไป และถ้าเขาทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ความเชื่อมั่นจากนักลงทุนทั่วโลกจะยังเหมือนเดิมไหม เพราะพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนี่แหละ คือเสาหลักของการเงินโลก ถ้าเสานี้สั่นเมื่อไหร่ ระบบการเงินโลกก็สะเทือนได้เลย ก็ประมาณนี้ครับที่อยากมาเล่าให้ฟังในวันนี้จากช่องลงทุนอะไรดี เอาไว้ให้เพื่อนๆคิดต่อเองต่อไปว่า นี่คือสัญญาณบวกของการบริหารหนี้เชิงรุก หรือจริง ๆ แล้วมันอาจเป็นสัญญาณอันตรายที่รัฐบาลสหรัฐกำลังทำ QE แบบเงียบๆกันแน่ และแน่นอนครับ ทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน ยังไงก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมและระวังความเสี่ยงกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม